ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้อาจารย์มีนะครับคอนเทนต์ใหม่นะครับ ช่องทางใหม่นะครับ ใช้สำหรับไลฟ์สดสนทนานะครับ คุยกันเรื่องของดวงดาว เสริมดวงชะตาแก้เคล็ดนะครับต่างๆนะทำให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับนะ แต่ <laughs> อาจารย์มีคนติดตามนิดหน่อยเองยังไม่ถึงพันเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปอาจารย์นะครับ รบกวนนะครับ กดหัวใจแล้วนะครับ เหลือบไปดูข้างบนนิดหนึ่งนะครับนะ กดติดตามให้อาจารย์หน่อยนะครับ อาจารย์จะได้ถึงพันเร็วๆ ก็จะได้ทำคอนเทนต์นะครับ ไลฟ์สดคุยกันเกี่ยวเรื่องดวงดาวนะครับ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมีนนะ เราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์นะครับ ความรักอ่าอีกภพเรือนหนึ่งพันธุที่แปลว่าครอบครัวอ่าที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรยังไงก็ว่ากันไป การศึกษาความอุ่นในบ้านความอุ่นในครอบครัว ความอุ่นในที่ทำงานนะอะไรประมาณนี้นะครับญาติพี่น้อง ทีนี้เนี่ยดันไปตกภพนะครับ มรณะนะและอยู่ตรงเนี้ยนะครับหนึ่งปีเลย ปัตตนิมรณะก็มักที่จะมีความขัดแย้งกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับนะปัตตนิมรณะยังหมายถึงต้องไปดูแลคู่รักที่สุขภาพไม่ค่อยดีอ่าต้องคอยไปไปมามาดูแลกันดูแลกัน take care กันอะไรประมาณนี้นะปัตตนิมรณะนะครับถ้าเป็นคนที่ ไม่ได้มีปัญหากันแล้วก็อาจจะเป็นโรคคิดถึงก็ได้เธออยู่จังหวัดนู้นฉันอยู่จังหวัดนี้เธออยู่ประเทศนู้นฉันอยู่ประเทศนี้นะเป็นโรคคิดถึงกันซะอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับปัตตนิมรณะก็แปลว่าสามารถที่จะเกิดความเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวังจากคู่ครองหรือคู่สัญญาหรือเพศตรงข้ามนะออกได้หมดเลยนะก็เป็นจุดที่นะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์พอสมควรนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับพันธุนะพันธุตกมรณะนะครับเอาละนะก็อาจจะมีของเสียของซ่อมในบ้านหรืออาจจะขัดแย้งหรือร้อนที่นะครับที่บงที่บ้านมีปัญหาหรือที่ทำงานมีปัญหาก็อาจจะเป็นไปได้นะถูกคนเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะหรือเข้าไปยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวเรื่องของมรดกเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของเกี่ยวกับในเรื่องของความที่มันเสียหายแล้วนะแล้วทำยังไงให้มันกลับมาดีก็ว่ากันไปนะก็ต้องบอกว่านะครับดาวพฤหัสนะครับไม่ค่อยจะให้คุณสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะเอาละนะครับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเสวยราชาโชคก็คือโชคของราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับได้มาเองนะครับก็ต้องบอกว่าพอดาวคู่ครอง นะพอดาวหลักทรัพย์นะครับแล้วก็ตกไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะครับแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคในลักษณะประมาณนี้นะครับบางครั้งมันเป็นลักษณะว่าหลักทรัพย์หรือสินทรัพย์หรืออะไรเนี่ยหายไปโดยที่ตัวเราไม่รู้ตัวเนี่ยนะเหมือนคนใช้เงินเปิบอ่ะมือเปิบอ่ะสมมุติอยากกินอยากเที่ยวอยากอะไรก็คิดว่ามีเงินอยู่อ่ะอยากจะสั่งนู่นสั่งนี่สั่งนี่กินอ้าวพอไปมามาอ้าวเงินไม่มีเงินหมดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะเพราะไอ้คำว่าราชาเนี่ยมันแปลว่ามันแปลว่ายิ่งใหญ่ไงนะบางทีมันใช้อะไรมันเพลินไงนะบางทีเนี่ยอย่างพันธุตกมรณะอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรก็ซื้อซื้อซื้อไปเอาพอมาอีกทีเอ้า เงินหมดแล้วงบหมดแล้วนะก็จะออกประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะด้วยดาวพฤหัสเองที่ตกมรณะจะทำจะคิดอะไรเนี่ยคิดสักสามชั้นนะครับอย่าไปคิดแค่ชั้นเดียวนะครับเหตุผลก็เพราะว่าเราจะขาดสติดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญาเป็นดาวประธานสุภเคราะห์เป็นดาวที่คอยช่วยนะครับดาวอื่นที่ตกทุกข์ได้ยากพอตัวเองไปตกภพเสียแล้วเนี่ยไม่มีใครมาช่วยนะก็ต้องใช้สติตัวเองเท่านั้นแหละที่จะช่วยได้นะครับก็ประมาณนี้นะแต่โอเคล่ะตอนนี้ฤกษ์ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ยังคงนะครับได้จุดดีอยู่นะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่เนี่ยเข้านวางปลูกเอกเลยนะครับให้คุณกับดวงชะตานะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณนะครับนะวันที่สิบห้าถึงสามสิบก็เข้าฤกษ์ดีนะครับเข้าฤกษ์มหัทโนแห่งฤกษ์นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะเรามาดูกันต่อ